เตือน 13-15 ตุลาคมนี้ ฝนถล่มหลายภาค รับมือฝนหนักก่อนหนาว สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตสภาพอากาศที่ต้องจับตาเป็นพิเศษ ในช่วงวันที่ 9 ถึง 15 ตุลาคม 2568 กันค่ะ บอกเลยว่าช่วงกลางสัปดาห์หน้า หลายพื้นที่เตรียมรับมือกับฝนหนักได้เลย โดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล เตรียมร่ม เสื้อกันฝนให้พร้อมนะคะ ต้องการเช็คสภาพอากาศแบบด่วน สั้นๆ กระชับ เข้าใจง่าย คิดถึงช่อง สายลมและแสงแดด ขอบพระคุณที่กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ มาดูภาพรวมกันก่อนนะคะ ในช่วงวันที่ 9 ถึง 12 ตุลาคม ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ จะมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ส่วนภาคเหนือและภาคอีสาน ฝนจะลดลงหน่อยนะคะ สาเหตุหลักก็คือ ร่องมรสุมกำลังแรงเนี่ยกำลังพาดผ่านภาคกลาง ตอนล่าง ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบนพอดีเลยค่ะ บวกกับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมภาคเหนือและภาคอีสาน และมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่ปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยทำให้ฝนมาเต็ม ทีนี้มาดูช่วงวันที่ 13 ถึง 15 ตุลาคมกันบ้างค่ะ ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนเพิ่มขึ้นอีก เพราะว่ามีมวลอากาศเย็น หรือความกดอากาศสูง จากจีนตอนล่าง และทะเลจีนทรายแผ่ลงมาเสริมค่ะ แถมร่องมรสุมก็ยังคงพาดผ่านภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบนอยู่เลย นอกจากนี้ก็ยังมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดพาความชื้น จากทะเลจีนทราย และอ่าวไทยเข้ามาอีก เตรียมรับมือกันได้เลยค่ะสำหรับทะเลอันดามันและอ่าวไทย คลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะคะ แต่ถ้าเจอฝนฟ้าคะนอง คลื่นอาจจะสูงกว่า 2 เมตรได้เลย ข้อควรระวังสำคัญนะคะ ในช่วงวันที่ 13 ถึง 15 ตุลาคมนี้ ชาวภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ ต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสมด้วยนะคะ อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ค่ะ ส่วนชาวเรือแถวอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือเป็นพิเศษ และควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วงเลยนะคะ